เครื่องปรุงของเราเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเผือกนะคะ ทุกคนเผือกนี้สำเร็จรูปมาแล้วนะคะ ก็คือเผือกเชื่อมนั่นเองนะคะ เดี๋ยวดิฉันจะเอามาทำข้าวอบเผือกนะคะ ซึ่งเดี๋ยวดิฉันต้องไปล้างน้ำเชื่อมเขาออกนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะจะใส่แห้วนะคะ ทุกคน แห้วจ้า เหมือนกันนะคะ แล้วก็มี กุนเชียงนะคะ แล้วก็อันนี้เราก็ซื้อมาเป็นเกาลัดนะคะ เกาลัด เกาลัดนี้สำเร็จรูปมาแล้วนะคะ แล้วก็เห็ดหอมนะคะ เพื่อนๆแช่น้ำนะคะ แช่น้ำเดี๋ยวเราจะมาหั่นซอยให้เป็นชิ้นเล็กนะคะ แล้วก็ถั่วต้มนี่ดิฉันต้มมา <laughs> ใส่ถุงมาเลยนะคะ ต้มแล้วนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือ หมูนะคะ เป็นหมูสามชั้นเนี่ยดิฉันต้มไว้แล้วนะคะ ต้มไว้แล้วมันจะได้สุกเร็วๆนะคะ ทุกคน แล้วก็ข้าวนะคะ ข้าวสวยนะคะ ดิฉันแบบล้างแล้วก็ ล้างแล้วก็ทำให้สะเด็ดน้ำแต่ว่า ประมาณสามถ้วยนะคะ ทุกคนนะ แล้วก็น้ำ น้ำซอสปรุงรสสำเร็จรูปของเรานั่นเองนะคะ เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูใน คลิป น้ำซอสปรุงสำเร็จนะคะ สารพัดประโยชน์นะคะ ทุกคน ใส่น้ำมันลงไปค่ะ ก็ เยอะหน่อยก็ได้นะคะ เราไม่ได้ทำน้อยๆนะคะ เราก็ทำเยอะอยู่นะ แล้วก็ใส่กระเทียมลงไปเลยนะคะ ถ้าเป็น อ่าของจีนนี่เขาจะใส่พวกอย่างอื่นลงไปก่อนนะคะ กระเทียมเขาจะใส่ทีหลัง แต่ว่า ของไทยเราก็คือทำแบบให้มันหอมฉุยไปเลยนะคะ ทุกคน พอกระเทียมเริ่มหอมนะคะ เราก็จะใส่ อ่ากุนเชียงนะคะ เพราะว่ากุนเชียงเนี่ยคือ เขายังไม่สุกนะคะ ส่วนอย่างอื่นของเราน่ะสุกหมดแล้วนะคะ ทุกคน ฉันจะใส่เห็ดหอมลงไปเลยนะคะ เห็ดหอม เวลาผัดเห็ดหอมถูกกับน้ำมันเขาจะได้หอมหอมหอมนะคะ เสร็จแล้วก็เราก็จะใส่เนื้อ หมูสามชั้นที่เราต้มเอาไว้นะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ อันนี้ก็จะมีความหอมทั้ง กระเทียมแล้วก็เห็ดหอมนะคะทุกคน ถั่วลิสงวันนี้เราจะทำแบบหม้อใหญ่เลยนะคะ ทุกคน เราจะทำแพ็คเก็บเอาไว้เลยนะคะ ทุกคน เครื่องนะคะ เครื่องต่างๆที่เราเตรียมไว้นะคะ ใส่ลงไปเลย คือพวกพวกอ่า เผือกกับแห้วเนี่ยมันเป็นของหวานนะคะ ทุกคน แต่ว่าดิฉันไม่อยากกิน ไม่อยากกินหวานนะคะ อยากกินแบบของคาวนะคะ มันก็ทำของคาวไปเลยนะคะ แล้วข้าวเขาก็จะออกมีรสหวานด้วยนะคะ ให้ทุกอย่างมันเคลือบกับน้ำมันนะคะ ทุกคน เคลือบเคลือบกับน้ำมันนะ เสร็จแล้วเราก็จะมาปรุงรสนะคะ ทุกคน ปรุงรสนะคะ โดยใช้ ซอส ซอสปรุงรสนะคะ ดิฉันก็จะตวงให้เพื่อนๆดูนะคะว่าใช้อยู่ที่เท่าไหร่ เพราะปกติจะเป็นคนทำกับข้าวที่แบบไม่ต้องตวงนะคะ เราก็จะชิมเอานะคะ สักประมาณห้าก็พอ ดิฉันก็มีเหล้าจีนนะคะ ทุกคนใส่ลงไปสัก สองนะคะ สองช้อน นะคะ เพื่อจะเพิ่มความหอมแล้วก็ทำให้พวกเนื้อสัตว์ อะไรของเรามันนุ่มนะคะ ทุกคน เพื่อนๆก็สามารถชิมรสดูได้นะคะ ก่อนที่จะเราจะเอาข้าวลงไปหุงนะคะ ถ้าอ่อน อ่อนเค็มก็เติมซอสลงไปได้อีกนะคะ ซอสปรุงรสนะคะ คือถ้า คือหวานนี่ไม่ ไม่น่าจะต้องแล้วนะคะ เพราะว่ามันความหวานจากไอ้ตัวแห้วกับตัวเผือกนะคะ ก็พอแล้วนะคะ หรือเพื่อนๆอาจจะเติมเกลือก็ได้นะคะ สามารถชิมได้เลย อือหือ หอมมากเลยค่ะทุกคน มันหอมน้ำมันงาแล้วก็หอมเหล้าจีนนะคะ ทุกคน พอแล้วนะคะ แล้วเราก็จะเอาข้าวเลยนะคะ เอาข้าวมาใส่เลยนะคะ เราก็จะผัดให้เข้ากันนิดนึง เสร็จแล้วเราก็จะตักมาใส่หม้อเลยค่ะ แล้วก็จะเอาน้ำที่เราแช่เห็ดหอมนะคะ ใส่ลงไปนะคะ อืม เราก็จะใส่แค่นี้ไปก่อนนะคะ มันก็จะอยู่ที่ขีด ขีดสามนะคะ ทุกคนนะ นี่ หุงนะคะ เราก็จะใส่ไข่ลงไปเลย นี่ แล้วเราก็จะกดคุเลยนะคะ กันนะคะว่า เป็นอย่างไร อู้ ไข่นะคะ <laughs> ข้าวนะคะ เดี๋ยวเราเอาไข่ออกก่อน เดี๋ยวเราจะคนข้าวนิดนึงนะคะ ดูข้าวเรานะคะ ข้างล่างๆนะคะ โอเคเลยนะคะ ข้างล่างนี่ได้ที่แล้วนะคะ แต่ว่าข้างบนนี้เราต้อง คนเขาลงไปนะคะ เดี๋ยวเราจะดุงไว้อีกนิดนึงจะปิดเขาต่อไปอีกสักประมาณ
เรานะคะ
ห้า นาทีนะคะ ค่ะ คราวนี้ก็เสร็จเรียบร้อย สุกเป็นอันเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาตักใส่ชาม แล้วก็ไปรับประทานกันเลยค่ะ ว้าว เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ อ่า เผือกนะคะ อืม เผือกหอมนุ่มนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมเห็ดหอมดูบ้าง อืม เห็ดหอมนุ่มนะคะ หอม เคี้ยวไปโดน เคี้ยวไปโดนถั่วกับ แห้วนะคะ กรุบกรุบกรอบกรอบมากเลยนะคะ อืม เรามาดูหมูกับไข่เราบ้างนะคะ ไข่กับหมูนะคะ อืม สารอาหารครบถ้วนมากเลยนะคะทุกคน ทำง่ายๆค่ะ ฝากกดติดตามช่องครัวกะถินหน่อยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ